หลงรักยิ้มเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมแดเนียล เฟรเซอร์ครับ
สนับสนุนโดย โดดบอยเสิร์ฟเก่งชอบเลี้ยง สร้างอัจฉริยะได้ด้วยการออกมาเล่น 60 นาทีทุกวัน KA Sunlock White and Fresh Tone
วันนี้แดเนียลเดินทางมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ เป็นจังหวัดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากเท่าไหร่ เป็นจังหวัดที่มีแม่น้ำสายใหญ่อยังบางปะกง ไหลผ่านหล่อเลี้ยงชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์มากมาย และเขายังบอกอีกว่ามีเรื่องราวชวนหลงอีกด้วย ดังนั้นวันนี้แดเนียลจะพาทุกคนไปหลงกันกับฉะเชิงเทราครับ Hey, look at this, look at this. อันนี้สวยนะ โอเค เท่าที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับแดเนียลอยู่ข้างหน้า วัดโสธรวรรามวรวิหารนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ วัดแห่งนี้มีชื่อเสียงดังมาก และความสำคัญสำหรับคนไทยนะครับ เขาบอกว่ามีคนเดินทางมากราบไหว้จากที่นี่จากกรุงเทพจากจังหวัดอื่น ๆด้วยนะครับ แล้วแดเนียลสงสัยว่าไอ้ทำไมมีคนยอมที่เดินทางมาไกลๆจากจังหวัดอื่น ๆ มากราบไหว้ที่นี่นะครับ มีวัดทุกที่นะครับที่สำคัญ มีอะไรพิเศษจากวัดนี้นะครับ วัดหลวงพ่อโสธรเดี๋ยวผมก็ต้องเข้าไปถามคนข้างในดีกว่านะครับ พระอุโบสถที่เห็นอยู่นี้เป็นพระอุโบสถหลังใหม่ที่สร้างทับหลังเก่า โดยไม่มีการเคลื่อนย้ายองค์หลวงพ่อโสธรและพระพุทธรูปองค์อื่นเลย แม้แต่องค์เดียว ตัวอาคารถูกออกแบบให้เป็นทรงไทย ผสมศิลปะแบบตะวันตก ส่วนกลางพระอุโบสถมียอดสูง 85 เมตร และยอดฉัตรที่อยู่บนสุดทำมาจากทองคำหนักถึง 77 กิโลกรัม ผนังด้านนอกพระอุโบสถปูด้วยหินอ่อนทั้งหมด และที่แดเนียลรู้สึกภูมิใจแทนคนไทยคือ เงินที่นำมาสร้างพระอุโบสถหลังนี้ เป็นเงินบริจาคของประชาชนทั้งหมดเลยนะครับ เดินชมความอลังการอยู่พักใหญ่ ก็มีคนบอกกับผมว่า มีอีกจุดที่น่าสนใจในวัดหลวงพ่อโสธรจะเห็นคนมากมายมาทำบุญกันตรงนั้น แถมยังมีองค์หลวงพ่อโสธรจำลอง น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ มีคนเยอะมากด้วยนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาดีกว่าดูดีกว่าว่า คนที่นี่ทำอะไรครับ ว้าว ดูดูดูน่าจะมี6 7 800 คนเยอะแยะเลย แล้วขอโทษนะครับ ผมมีคำถาม มาที่เออไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัว ผมไม่กัดมาจากที่ไหนครับ
จาก
ระยอง
พัทยา
มาจากพัทยา
ระยองพัทยา
ระยองพัทยาโอ้สวัสดีครับ แล้วมาไหว้พระวันนี้เหรอครับ
ครับ
โอ้ในหนึ่งปีมากี่ครั้ง
ประมาณ 5 ครั้ง
5 ครั้งมาบ่อยไหมครับที่นี่
ประจำเลยค่ะ
กำลังจะคิดว่าผมอยากจะไหว้พระบ้างด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง สวัสดีครับป้าครับ ถ้าผมจะไหว้พระจะทำยังไงครับ มี
ซื้อดอกไม้ธูปเทียนแล้วเข้าไปไหว้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้ะ
โอเค มีคนเยอะ ก็ต้องหยิบอะไรบ้าง หยิบอันนี้ดอกไม้แล้วก็ธูปโอ้ยจากตู้โอเคแล้วผมได้ดอกไม้แล้วก็เทียนแล้วนะครับ แล้วก็ธูปแต่ <laughs> ตกลงไม่รู้จะทำยังไงครับ มีคนเยอะแยะเลย แล้วสวัสดีครับ เข้ามาเลย ถ้าผมหลงทางโทรหานะครับ โอเค แล้วจะไปปากใช่ไหมครับเออแล้วเดี๋ยวผมจะตามคนนี้ไป ก็สงสัยว่าทำไมถึงมาไหว้ที่วัดนี้นะครับ
ด้วยความศรัทธา
เรื่องความศรัทธา faith เรื่องความศรัทธาด้วย ไม่ง่ายนะครับ ถ้าเลือกว่าเป็นพุทธศาสนิกชน ไม่ง่าย ก็ต้องแบบลุยลุยลุยผจญภัยเข้ามาในวัดมาเลยมาเลยโอเคคิดว่าใกล้ถึงแล้วแต่ยังไม่ถึงจะไปทางนี้โอ้ผมเข้าไปช่องนี้ได้ไหมครับ โอเค
เข้าไปได้ค่ะ
ขอบคุณครับ โอเค สุดท้าย โอเค โอ้เข้าไปโอเคสำเร็จแล้วนะครับ มันใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงที่เข้าไปปิดทองที่องค์สำคัญนะครับ องค์กลาง Have you been here before? Your first time? Oh, what do you think?
I don't know, it's a lot of people.
It's a lot <laughs> เขาบอกว่าไม่รู้มีคนเยอะมาก แต่มีสิ่งหนึ่งที่แดเนียลเห็นที่ไม่เข้าใจนะครับ มีหลาย ๆ คนเอาไข่เป็นแผ่นๆไข่เป็นหลาย ๆ ฟอง ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกับไข่ แล้วก็เอาไข่นำมาที่นี่เพราะว่าอะไรผมขอถามหน่อยได้ไหมครับว่าเอาไข่มาถวายยังไงทำไมครับ
เฮ้ยเขาไหว้กันก็ไหว้บ้าง
มีคนเอาไข่มาทำไมครับ
อ๋อมาแก้บนนะคะ อธิษฐานไว้แล้วก็ดีขึ้นนะคะ
Because of they wish for something.
Oh, because they wish for something.
Oh, then they wish come true.
ว่าเขามีแบบทรงหวัง เขามีความหวังเขาอยากได้อะไร
หวังอธิษฐานขอ
ขอพร
เขาได้
แล้วก็ได้แล้ว แล้วก็ต้องเอาไข่มาแทน
ใช่
<laughs> ก็มา look at this เยอะมากนะครับ เป็นไข่ต้ม เยอะมาก โอเค แล้วผมไปเจอเจ้าหน้าที่นะครับ ผมมีคำถามนะครับ ก็เห็นว่ามีคนมาแก้บนเอาไข่ต้มมาถวาย เขาทำอย่างนี้ทำไมครับ
เป็นไปความเชื่อถือที่ว่าศรัทธาก็ต่อหลวงพ่อเพราะว่าในอดีตแล้วจริงๆก็ไม่ใช่ไข่มันเป็นผลไม้ประจำพื้นที่แต่ภายหลังเนี่ยพอประชาชนเริ่มเปลี่ยนอาชีพจากสวนชาวสวนผลไม้มาเปลี่ยนการเลี้ยงไก่ทั้งจังหวัดมีครั้งหนึ่งเกิดโรคระบาดทำไงก็รักษาไม่ได้ก็รู้จะทำยังไงก็เลยนึกถึงหลวงพ่อก็เลยมาบนบานหลวงพ่อว่าถ้าไก่หายจะเอาไข่มันถวาย เอาพอ ความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อเนี่ยดลบันดาลให้โรคไก่หายเนี่ยก็เอาไข่มาถวายหลวงพ่อก็เลยเป็นที่มาที่ไปเอาไข่มาถวายหลวงพ่อจากนั้นมาครับ
มีคนมาถวายไข่กี่ฟองนะครับ
การขายหลวงพ่อแล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่การบนเราจะตั้งใจถวายเท่าไหร่ตั้งแต่10ลูกขึ้นไปถึงหลักหมื่น
เยอะมากเลย อันนี้เป็นมากกว่าห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะครับ10,000 ฟอง ปกติคนจะซื้อที่ตลาดหรือจะทำเองหรือยังไงครับ
ก็แล้วแต่สะดวกคือว่าถ้าคนพร้อมที่จะมาจากบ้านก็มาได้เลยหรือว่าถ้าเราไม่ทันเตรียมไม่ทันเนี่ยในรอบบริเวณวัดเนี่ยก็มีต้มขาย
น่าสนใจมากขอบคุณมากครับพี่ใหม่ครับ
ครับผมครับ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 
เขาบอกว่าแถวนี้มีอาชีพมีมืออาชีพที่เป็นคนรับไข่แล้วก็ต้มให้ ชาวบ้านหรือพุทธศาสนิกชนที่จะเข้าวัดนะครับ แล้ว ฝั่งนี้ผมเห็นแต่ตุกๆกับ ร้านขายของอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนโอ้ ก็เห็นชัดเจนแล้วเห็นไหม ร้านนี้เขาเขียนว่ารับต้มไข่นะครับรับต้มไข่เดี๋ยวจะไปถามเขาสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สั่งขายเท่าไหร่คะ
โอ้ก็ต้อง คุยกันก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคเพราะว่าไม่รู้ว่าจะสั่งเท่าไหร่พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจ๊หนูเล็กค่ะ
เจ๊หนูเล็ก
ค่ะ
เจ๊หนูเล็กเหรอครับ
เจ๊หนูเล็กนี่ค่ะ
ผมอ๋อโอ้หนูเล็กเหรอครับอ๋อหนูเล็กอันนี้เป็นทีมงานที่ต้มอยู่หรือเป็นลูกค้าที่รอ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะลูกค้ามาซื้อพอดีมาลูกค้ารอ
โอ้
ลูกค้ามารอต้มไข่ค่ะ
กำลังรอไข่ต้มใช่ไหมครับ
รอไข่ต้ม อันนี้
กี่ฟองครับ คนละ99ฟองจะเป็น300ชาชุด
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ยังต้มอยู่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ยังต้มอยู่เพราะลูกค้ายังรออยู่
แล้วก็ต้มกันยังไงครับผม
ก็
ขอดูนะ
เชิญไปดูหลังบ้านได้เลย ทางนี้ ทางนี้ค่ะ
เราจะไปทางนี้ครับ มันมืดหน่อย เอ้าเห็นไหม
ค่ะเชิญเลยค่ะเนี่ย
ดูมีไข่เยอะแยะเลยเต็มไปด้วยฟองเต็มไปด้วยฟองไม่ใช่เต็มไปด้วยไข่หลายๆฟอง อันนี้มันประมาณ 1,000 ฟองใช่ไหมครับ
ค่ะ
น่าสนใจมากเลยนะครับ
ค่ะ
1,000 ฟองที่ต้มไว้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ไข่ดิบค่ะ
อ้าว
ยังไม่สุกค่ะ
เดี๋ยวขอโทษ
ไข่ดิบค่ะ
เมื่อ กี้ก็บอกว่าต้มแล้วไม่ใช่เหรอ
ต้มแล้วอันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ไข่ดิบ
ขอโทษด้วยขอโทษ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะเอาถุงมาใบหนึ่ง
นี่ช่วยหน่อยนะ
เร็วๆเร็วน้องวินเร็วๆ
เขาไปไหนเขาจะช่วยหรือเปล่าผมคิดว่าอันนี้ต้มแล้วนะโอ้
มาเร็วๆสิ เร็วๆสิเร็วๆเร็ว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 
อ่ะ
อุ้ย เอ้ย เอ้ย
ใส่กลับไหมหรือ
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษนะครับขอบคุณครับ
อัน
แต่ช้าไปหน่อยนะ ค่าแรงผมจะแลกเปลี่ยนเพราะว่าผมทำ สินค้าเสีย
อ๋อจะช่วยต้มไข่ใช่ไหมคะ
อยากช่วยต้มไข่ใช่
ได้เลยค่ะเอาเลยค่ะเดี๋ยวเขาลูกค้าสั่ง500ลูกช่วยกันหน่อยได้ไหม
ได้เลยมีคนสั่งมา 500ลูกเราช่วยกัน
เอา 500 มา 500 ลูกค่ะตะกร้าละ100อย่างนี้ค่ะ
อ๋ออย่างนี้เอาไม่
5
ห้า มีเครื่องคิดเลขไหมผมจะงงว่าแล้วนับมันเป็นกี่ลูกแล้วโอเค15บวก6 21 27บวก4คือ31
20 80
ผมนับถึงกี่ฟองครับเมื่อกี้
100อันนี้100ฟอง
เสร็จแล้วเหรอครับพี่
เสร็จแล้วทั้งหมด500ฟอง
เจหนูครับ
ค่ะ
ปกติในวันเดียวกันกับจะขายประมาณกี่ฟองครับ
ปกติวันธรรมดาประมาณ 5,000 ฟองค่ะ
คำถามว่าปกติวัดจะไปทำอะไรกับไข่
ถ้าเกิดว่าบางคนมาไหว้หลวงพ่อแล้วไม่เอาไข่กลับบ้านวัดก็ต้องแจกเขาไปกิน
หรือจะบริจาค
หรือบริจาค
ผมอยากกินนะครับมีช้อนไหมครับสวัสดีครับอ้าว อันนี้คง มีอย่างอื่นไหมครับอันใหม่ดีกว่าเอานี่แหละเครื่องมือของเราเราจะแบ่งเป็น 50-50 พี่เจ
อ๋อแล้ว ไม่ได้เปลือกยังไม่ได้แกะเลยค่ะ
หนูเล็ก ไม่มันคุณต้องแกะเองเพราะว่ามีเล็บเห็นว่ามีเล็บจะ
ต้องแกะเปลือก มันร้อนค่ะ
กินโอ้
ทานเลยค่ะ
โอ้ร้อน ขอจะขอพร ขออากาศหนาวๆเย็นๆขอน้ำแข็ง